สบายดีพี่น้อง
สบายดี สบายดีพี่น้อง มา
มากิน
กินมะม่วงนำกันเด้อมื้อนี้เด้อ
มากินส้ม
ตอนเที่ยงน้องตู่เพิ่นอยากมะม่วง ก็เลยให้พ่อเอามะม่วงมาสู่กิน
มะม่วงส้มแหละ มะม่วงเหิม
มะม่วงเหิม แต่งแจ่วตื่มก็เด้อน้องตู่เด้อ
ใส่หัวผักบัว
ใส่น้ำปลาแดกตื่มก่อน เมื่อกี้บ่ทันได้ใส่ปลาแดก
แจ่วหน่อย
โอ้โห ส่ำนี้ว่าน้อยละ กินหมดบ่พุ้นน่ะ บ่หมดดอก เอากินแซ่บๆมื้อนี้นะพี่น้องเอ้ย
ใส่หัวผักบัวบ่
มื้อนี้ก็มีทั้งหมากพดนำได้หั่นได้ จะเอาให้เพิ่นกิน น้องตู่ว่าบ่เคยกินจักเทื่อว่าซั่น หมากพดนะ หมากพดนี่ก็นำมาแต่เชียงขวาง ผู้ใดอยู่เขตหนาวเนาะ อยู่ซำเหนือเชียงขวางนี่ก็สิเคยกิน แต่ว่าผู้อยู่บ่อนอื่นๆ เขตร้อนนี่สิบ่เคยกินเนาะ ใส่อันผักบัวไปก่อน
ใส่หัวผักบัว
ใส่หัวผักบัวแดงลงไป ผักบัวแดงนี่ก็มาจากสองบ่อนตัวเอง มันมีสีแดงๆ แล้วก็สีเหลืองๆ นี่เนาะ สีแดงๆ นี่มาจากบ้านบึงเซ บ้านบึงเซ บ้านบึงเซ แขวง เมืองไซบุรีเนาะ อันนี้ก็มันมาจากเชียงขวาง ตัวสีเหลืองๆ แดงนี่นะ มาจากสองบ่อนต่างกัน เอากินเบิ่ง คือกันบ่
มันก็คือกันแหละ
ฮะ คือกันวะ
ว่าผักบัว
ผักบัวคือกันเนาะ ผักบัวนี่ห้วย ถ้าว่าฝานหลายๆ นี่น้ำตาไหลพุ้นเด้นี่ เเพราะว่ามันจะมีสารระเหยออกมา กลิ่นของมันก็แฮงเนาะ ต้านโควิดได้อีกเพิ่นว่า เอา ก็เลยสิเอา
ว่าผักบัวหลายเพิ่น
ฮะ สองสามหัว สี่หัว ได้ละ ได้ละ ได้ละ
เว้ย บักอีกระป้อนโง่
ใส่เลยว่าน้ำตาล
ใส่แล้ว ใส่ครบเครื่องแล้วนะ ยังแต่ยังผักบัวนี่นะ
เฮ้ย
เอาไปเลย
บันไดกูที่ไหนนะ
หลายแล้วได้ปลาแดกกันเลยนะ หลายแล้ว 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 อันหน่วยใด หน่วยนี้แล้วเนาะ มันเหิมเหิมเหิมบ่ เออ เหิมอยู่
เออ
เหิมอยู่ ເອົາປອກຜ່າກັນເດີ້ ປອກແລ້ວຜ່າຊະກ່ອນ. ນີ້ເດ້ໝາກພົດ ໝາກພົດ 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 ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຄີຍກິນບໍ່ເນາະ? ຜູ້ໃດບໍ່ເຄີຍເຫັນ ຜູ້ໃດບໍ່ເຄີຍເຫັນ ເຄີຍເຫັນຢູ່ບໍ່ເນາະ? ໝາກນ້ອຍໆ ອັນນີ້ແຫຼະ ຫາກສົ້ມແທ້ໆໄດ໋ນີ້ນະ. ລຳຕົ້ນມັນຄືລຳຕົ້ນປໍນີ້ນະ ສູງປະມານ 3-4 ແມັດພຸ້ນນະ ບ່ອນງາມ ບ່ອນສູງ ນີ້ນະ. ຢູ່ເຂດຊຽງຂວາງມີຫຼາຍ ບໍ່ແມ່ນເຂົ້າຂົ້ວໄດ໋ນີ້ນະ ເນາະ ແລ້ວກໍບໍ່ແມ່ນໝາກມາດອີກ ໝາກພົດ ສົ້ມໆ ລົດຊາດຂອງມັນສົ້ມຂະໜາດເລີຍ. ມາເດີພີ່ນ້ອງເດີ ມາກິນໝາກມ່ວງນຳກັນເດີ ບັດນີ້ເດີ. ກິນສົ້ມໝາກມ່ວງ ກິນສົ້ມໝາກມ່ວງ. ປາດໂທ້ ປາດໂທ້ ສ່ຳນີ້ໄດ້ນ້ອງຕູ້ເອີຍ ເຈົ້າຊິກິນໝົດບໍ່?
ບໍ່.
ປ້າ ກິນໝົດຢູ່ຫວາ? ລອງເບິ່ງນາ ເພາະວ່າເຈົ້າກິນບໍ່ໝົດນະ ມື້ນີ້ນະ. ກິນນຳກັນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ກິນແຊບໆ. ບໍ່ໄດ້ໄປນາມື້ນີ້ນະ ຕອນທ່ຽງຢູ່ເຮືອນ ຕອນຄ່ຳມັນຈັ່ງຊິອອກໄປ. ຕອນທ່ຽງຢູ່ເຮືອນກ່ອນ ມັນຍັງຮ້ອນແດດໂພດ. ຈັກໂຄວິດຊິຕາຍຫຼືຄົນຊິຕາຍ <laughs> ອອກໄປຕາກແດດ.
ໄປກິນບັກມ່ວງບໍ່ເບິດ ຄືພາໄປໂລດ.
ປັບໃໝສອງເທົ່າ ຜູ້ໃດກິນບໍ່ໝົດນະ ເນາະ. ເຈົ້າຊິກິນໝົດບໍ່? ໃຫ້ໝົດເດີ ກັບນ້ອງຕູ້ເດີ ໃຫ້ໝົດເດີ ສອງຄົນເດີ. ຖ້າຜູ້ໃດບໍ່ໝົດ ເອົາໂຕນີ້ແຖມອີກນີ້.
ຂີ້ແບ້.
ມາຊີມເບິ່ງ ຊີມ ຍຳ ຍຳ.
ຂີ້ແບ້ ຂີ້ແບ້.
ບໍ່ແມ່ນຂີ້ແບ້ເດ້. ລອງເບິ່ງ ລອງເບິ່ງ ສົ້ມບໍ່? ລອງເບິ່ງ.
ບໍ່ໄດ້. ກິນບໍ່ໄດ້ຕອນ
ມາລອງເບິ່ງນະ ລອງເບິ່ງ. ຮະ?
ຕອນເຮົາໃຫຍ່ພຸ້ນ.
ເອົາໄປໄດ້.
ບໍ່ແຊບ ຫວານ.
ສົ້ມ ສົ້ມ.
ໂອ້ຍ ຄືເຮົາແຫຼະ ມັນໄດ້ນີ້.
ເອີຍ ບໍ່ແມ່ນ ບໍ່ແມ່ນຂີ້ແບ້ໄດ໋ລູກ ບໍ່ແມ່ນຂີ້ແບ້ໄດ໋ນີ້ ອີປູຊິກິນນະ. ເດ້ ອັນແຈ່ວມາ ເອົ້າ ໃສ່ແບບຊີ້ແລ້ວກໍສົດກິນໂລດແລ້ວ.
ແດ່ເດ້ຈ້ະ.
ໂຕແບ້ເອົາໄປກິນຫຍ້າ ແບ້ໄປກິນຫຍ້າ. ນີ້ເດ້ ແຈ່ວຂະຫຼົ່ນເຂົ້າໄປ ບາດນີ້ບ່ວງໂຊດໂລດ. ຖ້າຜູ້ໃດກິນເບິດນີ້ກໍປາດໂທ້ ເກັ່ງຫຼາຍ ຄວາມສົ້ມ. ລອງເບິ່ງ ລອງເບິ່ງກ່ອນ. ຍາມໃຫ້ນັ້ນເດີແລ້ວແຕ່.
เห็นบ่
แซ่บบ่ให้เว้า <laughs> ส้มบ่ให้เว้า
บ่เบิดกับอันนี้คือ
บ่ว่านี่แน่
ว่าคือกินอันใดวะ
ได้
เปลือกมัน
เจ้าก็กัดออก บ่กินบ่อนเปลือกมัน กินก็ได้เปลือกมัน เพราะปู่ล้างอะเด้ ปู่ล้างสะอาดแล้ว กินก็ได้ บ่เป็นหยังดอก บ่อยากกินก็กัดออก นั่น เป็นอะไร มะม่วงหวานอยู่บ่ตุ๊
หวาน
ส้มหน่อยหนึ่ง
เอาไปส้มได้เฮา
แล้วกินมันสิมีหน่วยส้มหน่วยหวานอยู่ในนี้
นี่ปู
มันสีเหลืองๆ กะ
บัวเขาสิกินอันนี้
กินนมมึกเลย
ปูปู มาเบิ่งอันนี้ ปูปู ปู
นี่นะ
เมื่อกี้ก็กินนมมึกเลย
กินมะม่วงหมดแล้วกินตัวนี้ต่อนะ แซ่บ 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 แซ่บ
ใผกินอันกะจะเค็ม
หมากอันนี้มันจะเกิดอยู่ตาม
แซ่บ
ตามตีนภู
ชิมก่อน
เนาะ อยู่เขตหนาว เขตหนาวเชียงขวางจะมี ก็จะมีอยู่บางบ่อนอีกนะ บ่ทั่วไป เชียงใหม่เชียงรายก็อาจจะมี
ไก่และปู
บ่ มันมาแต่ใกล้ๆ เด้ หมากนี่เด้ มาแต่เชียงขวาง พี่น้องมายามเพิ่นเอามาฝาก
ใผเอามาฝาก
ป้า
ฮะ
ป้า
ป้า ป้าตู่
บ่แม่น
ไผ
ป้า แม่ของอันเอื้อยสายเด้
ฮะ
แม่ของเอื้อยสายเด้ เจ้าเอิ้นย่าแหละเจ้านะ ฝานลงไปเมื่อกี้แปดหน่วยพุ่นเด้ สิหมดอยู่บ่
เบิด
หมด เอาหมดก็เอาลองเบิ่ง
โอ้ย
ถ้าบ่หมดใส่โทษ ลงโทษคนกินบ่หมด ลงโทษคนกินบ่หมดแท้ๆมื้อนี้
จักโมงบ่ ก่อนสิมาจักโมงบ่
อิ่มแล้วบ่ลูก แต่
ยัง เอา เบิ่งโมง ชอบ8 โมงยังบ่มา
ไปสากไหมลูก สากไว้ก่อนไป สากก่อนแบตอ่อนแล้ว แบตเสื่อมนะมันอ่อนมัน แบตเสื่อมไวนะ
เอาที่เบิ่งคงไว้ว่าเฮา
กินมะม่วงเนี่ยสิเบิ่งของไผ เอาไหม
มันชอบยังไง ก็เล่นบ้าลูก
กินกับบวชนะ
กูกินขี้หมากูกินขี้หมู กูชอบยังไง ไปแล้วไปแล้วไป
เบาปินกลับบ่
หมูเด็ก
กากินขี้หมู
กูกินขี้หมา
กากินขี้หมู
กูกินหมา
หมูกินขี้กา หมูกินขี้กา
โอเคกา
แปลว่าอะไร
ไปแล้วไปแล้ว มันบอก ตอนเขาบอกนะเห็น บักอันน่ะเถาะหัวมันแตกอะ จะ ฟังโง่จะฟังหมอกเลยว่ะ เอากันหัวเลยทั้งบอกจะฟังหมอก กูกินขี้หมากูกินขี้หมู
เราบ่ได้ไปโรงเรียนโดนและลืมแล้วบ่จักภาษาอังกฤษนะ
เอาเขา
นับบ่ดู นับบ่ดู
กูเฮา
นับขึ้นบ่ดู
ติดโควิดอยู่โรงเรียนเนาะนะ
ยันติดโควิดอยู่โรงเรียน เจ้านับบ่ดูซั่นน่ะคันถ้าว่าเจ้าอันนั้นนะ นับบ่ดู ว่าบ่ดูภาษาอังกฤษแม่นมากหยังนี่
บักม่วง
บ่แม่นว่าเป็นอังกฤษ
หยัง
นะ
หยังเลย
ชื่อบ่
มันก็
หมักมันสุ่ม
โอ้ยแสดงว่าเจ้าบ่ได้แล้วเจ้าลืมหมดแล้ว นับเบิ่งเอานับเบิ่ง
เอาให้เฮาตัวนี้
นับเบิ่งดู
เอาปลูกด้วย
หนึ่งแม่นหยังหนึ่งน่ะ หนึ่งแม่นหยัง
กูเรียเอา
หนึ่งแม่นหยัง เว้าดู สอง
แหละ แม่นเด้
บ่ได้เว้าบ่เป็นบ่ให้กินดอก เว้าภาษาอังกฤษบ่เป็นบ่ให้กินดอก
โอ้ยคนที่ยากกว่าบักบัว
บ่อยากพอบักบัว
ตากินขี้หมูกูกินขี้หมา
สิหมดแท้ได้ตัว หมดแท้หมดแท้ ส้มแห้ง
ก็เบี้ยไปกิน
โอ้สิมันจักปี แต่ปี 2003
มาก็หาเบิ่ง
เอามาแล้วก็หาบ่เห็นเสื่องไว้ดีโพด อยู่ไสเด้ว่าซั่น <laughs> บัดแล้วอยู่เจตู้อาหาร <laughs> ว่าสิกินมื้อใดก็บ่มีโอกาส
เรื่องกันมา
มื้อแลงน้องตู่ว่าสิแกงหน่อไม้ลันว่าซั่น หน่อไม้ลันที่พี่น้องฝากมา เอามาฝาก มาแต่
ก็ดี
มาแต่กาสีเนาะ กาสีวังเวียงพู้นแหละ ยังกำลังมา บ่ทันฮอด ยังมาบ่ฮอด แลงคือสิได้แกง บ่มื้อแลงกับมื้ออื่น ตอนนี้กำลังมา
อยากน้ำ
กำลังมา กำลังมา ยังบ่ทันฮอดเทื่อ ฮอดครึ่งทาง
น้ำ
ช่วงนี้ยามโควิด โอ้ย ลำบาก พี่น้องผู้ใดอยู่ทางใดก็ไปยากมายาก ไปทางใดก็ต้องได้มีการกวดกาข้างใน <coughs> มีใบอนุญาตจึงไปผ่านแต่ละบ้านได้ ทางดีๆ ก็รักษาโตอยู่ในเฮือนไผเฮือนลาวดีกว่า ถ้าบ่มีความจำเป็นเฮาก็บ่ไปไส
เอ้า
ธรรมดานี่เฮาก็อยู่กับเฮือน ฮะ
เอาเห็นตัวนี้
กินเลยไหม เป็นจั่งใด ยัง
กินกงเรียบร้อย
มะม่วงนี่เด้ สองถ้วยหมด เมื่อกี้นี่ก็หมดส่ำนี้แหละนะ
ปู
ที่ปอกไปนะหมดส่ำนี้แหละ
ปู มื้ออื่นใหญ่ได้ปู
มื้ออื่นเจ้าใหญ่ ใหญ่แท้ เจ้ามาอยู่นำปู่เจ้าก็ใหญ่ไวแล้ว
ปู่
เจ้ากินข้าวหลายๆ เจ้าก็ใหญ่ไวๆ กล้ามแขนใหญ่โลด
แบบอะตอมเนาะกะ ไปงอเหล็ก หาหยังงอเหล็กกะ จะกล้ามให้ใหญ่เนาะ แบบอะตอม โชว์กล้ามแบบอะตอมเนาะ กะฮักกล้าม ไอ้อะตอมก็บ่แพ้เฮา เฮา ปู่เราไปซื้อแนวงอเหล็กให้เฮาแหน่เด้อ
พ่อเจ้าเฮ็ดเด้ เอาซีมังเฮ็ด เอาป่องน้ำนมมาแล้วก็ซีมังใส่แล้วก็ไม้แหย่ใส่ ไม้ส่ำดำผ้านี่นะ ป้อนเข้าไป มันจะกะย่อ จะกะได้กล้ามแขนใหญ่ แล้วพ่อเจ้าเฮ็ดเด้อ เฮ็ดแนวย่อน้ำหนักให้เฮาแหน่ ว่าจั่งซี้เด้อ
เสียงไฟหรือว่าเนี่ยฮะ
เอาจั่งซี้จั่งค่อยจูงใจ
ไอ้โชค ไอ้โชค ไอ้โชค
เถอะ
ไอ้โชค
แม่ตู่มันอยากกินหลายมื้อแล้ว พ่อบ่ได้เฮ็ดสู่กิน มื้อนี้ได้โอกาสอยู่เฮือนก็เลยเฮ็ดสู่เพิ่นกิน
เออ ก็เลยหมู่มาเล่นเด้อ หมู่กินบักม่วงเบิดก่อน เอ้า อาปู ปูโย
บ่กิน
เบิ่งเด้อนี่
ส้มหรือหวาน
หวาน
หวานแหละ มะม่วงสุกนี่หวาน ว่าเหื่อแตกออกตัว ขนาดเปิดพัดลมนี่เหงื่อยังออก <laughs> มันเผ็ด มันส้ม น่า โทษ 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 ลองดู ເຢັນນະຍຸງເລີຍແມ່. <laughs> ຫຼັບຫູຫຼັບຕາ. <laughs> ຫຼຽວເຫັນເນາະ ເດືອນດາວ. ເອົາ ສຸດທ້າຍ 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 ສຸດທ້າຍ. ໝົດໝາກພົດ ຍັງໝາກມ່ວງບາດນີ້ນະ. ເບິ່ງໂລດບາດນີ້ນະ ຊິເຮັດຄົນນີ້. ຮະ? ເຫັນດາວກາງເວັນເລີຍ ເພາະມັນສົ້ມເນາະ. ເກືອບສ່ຳໝາກນາວວະ ກວ່າໝາກນາວອີກ. ບໍ່ທັນ. ຕ່າງບໍ່? ຕ່າງເນາະ. <laughs> ກິນໝາກພົດແລ້ວມາກິນຕົວນີ້ຕ່າງກັນເນາະ.
ມາເດີພີ່ນ້ອງ ມາກິນ
ມ່ວງກອບໆ. ສຳລັບເພິ່ນນີ້ຕ້ອງໄດ້ກິນໝາກມ່ວງ ຫຼືວ່າໝາກໄມ້ ມື້ລະໜ່ວຍສອງໜ່ວຍຍັງບໍ່ໄດ້ກິນນະ ເພາະວ່ານັ່ງຢູ່ກັບທີ່ຈະເຮັດໃຫ້ການຂັບຖ່າຍຍາກ ການຂັບຖ່າຍຍາກ. ຕ້ອງໄດ້ກິນສົ້ມກິນໝາກໄມ້ ເພື່ອຊ່ວຍຍ່ອຍການຂັບຖ່າຍ ເພື່ອຊ່ວຍການຂັບຖ່າຍ. ຍາມນີ້ກໍໄຄແດ່ ມີໝາກໄມ້ຕາມລະດູການ ມີໝາກມ່ວງ ໝາກມ່ວງ.
เพิ่นมักอีหลีแม่นมะม่วงกระสอ มะม่วงกระสอสุกนี่ ห้วย ให้กินเป็นกระต่าก็หมดเด้ สำหรับเพิ่นเด้ <laughs> มาแล้วก็ล้างๆๆ แล้วก็ฝานขูดเอาแต่นวลมันหั่น สดให้กิน หมดเป็นกระต่า หมดเป็นกระบุงเนาะ <laughs> บ่ได้เจ็บท้อง ยังอยู่เด้มะม่วงกระสอนี่ ถุงยางหนึ่งนะ เอาอีกบ่ เอาอีก ต่ออีกบ่ ฮะ บ่ มื้อแลงบ่
เอากินกับข้าวเลย
มากินกับข้าว กินกับข้าว มะม่วงกระสอ มื้อนี้วันอาทิตย์ มีเด้อแต่เช้า
กินมึงมือ
วันอาทิตย์มื้อนี้ นี่ มันไปกินมาหมดเท่าใดนี่ตัว มันแซ่บเนาะ มันเป็นมะม่วงที่บ่ส้มปานใด กินได้ ขนาดกินหมากพดจานหนึ่งได้หั่นนะ มะม่วงยังบ่อยาก สิหมดทั้งน้ำทั้งตอนอีหลีบ่นี่ มะม่วงก็หมด แจ่วก็หมด <laughs> หมดทั้งน้ำทั้งตอนเลยพี่น้องเอ้ย มันจะแซ่บนะ แซ่บ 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 แซ่บแท้เด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บจนบ่ให้เว้า แซ่บจนเว้าบ่ได้ ตอนกินหมากพด หลับหูหลับตายิงแข้ว ฮะ มี ได้ ได้ไปก่อนไหม ไปสวนไปนายังเก็บไปฝากพี่น้อง
คือบ่บอกบ่ว่า
เพิ่นผู้อื่นก็มาฝากเฮา เฮาก็ไปเอาไปฝากผู้อื่น ไปฝากอีก
บ่บอกบ่ว่า
เป็นการแลกเปลี่ยนกัน ยามที่เขาเจ้ามีเขาเจ้าก็มาฝากเฮา แต่ยามที่เฮามีเฮาก็ไปฝากหมู่คือกัน มันเป็นการความฮักความแพง พ่อวันยังบ่ทันได้กินหน่อไม้นำจักเทื่อเนาะ พ่อวันน้อยๆ มื้อหน้าก่อนเด้อ มื้อหน้าจั่งสิเอาไปฝาก ให้มันออกหลายซะก่อน น่ะ โอ้ย หมดแล้ว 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 พอดีหมดทั้งน้ำทั้งตอน <laughs> มะม่วงก็หมด น้ำเจียวก็หมด บาดโธ่ มันสิบ่เจ็บท้องมากินหลายปานนี้นะ ไปไวมาซ่า มันสิบ่ได้ไปทุ่งนาแล้วซั่นนะ มันก็สิได้อยู่แต่เฮือนนี่แหล้ว
โอ้ย
บ่ได้เฝ้าห้องน้ำ
บ่เป็นหยังดอก
บ่เป็นหยัง เชื่อบ่ท้องตัวเอง เชื่อบ่ เชื่ออยู่ เชื่อละดี ติดตามเบิ่งอาการตอนต่อไปเนาะ <laughs> มันสิเป็นอะไร กินหมากม่วงแล้วต้องพักจักหน่อย บ่ฟ้าวกินน้ำพร้อม ว่าซั่น ตามผู้ที่เคยกินมา ถ้ากินส้มแล้วไปกินน้ำทันทีจะออกอาการเจ็บท้อง แน่ ให้หมดซะก่อนตัว
<laughs>
ง่ายใส่ง่ายใส่ รู้สึกว่าเผ็ดบ่บัดนี้นะ รู้สึกว่าเผ็ดแล้ว โอ้ย บ่เผ็ดจั่งใด ปกติก็กินบักเผ็ดกันบ่หมดฮอดหน่วย นี่ห้าหน่วยเด้นี่นะ เผ็ดห้าหน่วยอีก ปลาแดกสองบ่วง อิ่มแล้วจั่งเผ็ด แน่ ใผเว้า ใผเว้าว่าบ่เผ็ด บักเผ็ดห้าหน่วยพุ้นนะ พอลองดูเนาะ อิ่มแล้ว เอาส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ในคลิปนี้ ขอฝากในช่องน้องตู่ภูวงนำหมดทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ กดหมากกระดิ่งให้น้องตู่ โชคดี สบายดี บ๊ายบาย